ประกาศขายบ้านรถ นิกกี้พาอดีตแฟนสาวเดียร์ เสาวรสเข้าบ้านเผย ไม่เปลี่ยนรถบ่อยแล้ว เพราะสภาพไม่คล่องผ่อนเดือนละห้าแสนประกาศขายบ้าน รถขายทุกอย่างแต่สุดท้ายจบพีค เรียกว่าเป็นการหมุนกลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งในรอบสามปีเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรหรือนายน้อยของแฟนคลับกับอดีตแฟนสาวเดียร์ เสาวรสโดยล่าสุด ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวเดียร์ที่ตอนนี้ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ได้มาบุกบ้านนิกกี้โดยพาไปส่องบ้านหรูสามชั้นราคา ยี่สิบสาม ล้าน และรถสปอร์ตที่นิกกี้บอกว่าเมื่อก่อนเปลี่ยนบ่อยตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนบ่อย เพราะสภาพไม่ค่อยคล่องเหมือนสมัยก่อนช่วงนี้ไม่อยากใช้เงินเยอะ รถคันนี้มือสองเฟอร์รารี่ราคา ยี่สิบ ล้านเดี๋ยว ผมผ่อนอีก ห้า ล้านจะหมดแล้วผ่อนเดือนละ ห้าแสน ผ่อนหมดกะว่าถ้าขายขาดทุนไม่เยอะจะขายไปก่อนเอาเงินโปะบ้าน โดยเงินทั้งหมดได้มาจาก YouTube ถ้าไม่มี YouTube ก็ไม่มีบ้าน ไม่มีรถส่วนของสะสมนั้นคือแบบริก แบบริก ตอนนี้ราคาตกลงแล้ว เรื่องขายต่อใครสนใจติดต่อได้ทุกอย่างในบ้านขายหมดรถก็ขายบ้านก็ขายขายหมดยกเว้นในล่าไม่ขาย ในส่วนชีวิตนั้นตอนนี้โสดก็แฮปปี้ดีมันคนและแบบมีคู่กับไม่มีคู่ตอนมีคู่ชีวิต ก็อยู่ในร่องในรอยทำงานกลับบ้านมีเงินเก็บแต่ทุกวันนี้มีงานก็ทำไปพอกลางคืน เพื่อนชวนออกก็ออกก็สนุกคนและแบบแต่คงให้เวลาตัวเองเที่ยวไม่เกินปีครึ่งสักสามสิบห้าเคยสัมภาษณ์ว่าจะแต่งงานอยากแต่งงาน อยากมีลูกแต่ว่าถ้าไม่ได้แต่งงาน ไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรทุกวันนี้ก็อยู่กับแม่ ต่อมาคลิปนี้ได้กลายเป็นประเด็นว่านิกกี้ประกาศขายทั้งหมด จนเจ้าตัวรีบแคปประเด็นข่าวนี้ไปลงในอินสตาแกรมพร้อมข้อความระบุว่า พูดเอาฮาหานะแต่ถ้าอยากได้ไรก็ลองทักมา